สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวลำดวนผ้าทอกันนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่นี่ก็เพราะอะไรไม่รู้
มาไปหากินแต่แม่เลยอ่ะ โอ้กุ้งแต่ละมัน กลับ
อุตส่าห์ถ่ายตั้งนาน
เออหรอกหน้ากากของมันพูดเลย พูดกับผมเป็นอย่างอย่างพูดกับข้าคนน่ะ
น่าไปตัวไป
แต่ต้องกำนั่งประตูอ่ะ
อร่อย
เออโกอร่อยอยู่ฮะ
เนี่ยลองจิ้มก่อน อร่อย อ้าวรุยอ้าวรุย
จิ้มอ่ะ นี่อร่อยโกโก้ เหรอ
เนี่ยมันรู้สึกขมๆอ่ะ
โกมันจะขมๆหน่อย
พอจิ้ม
จิ้มของพี่ทุ่ม
อุ้ย แล้วบ่
อร่อยจ้ะ
มันหวานอ่ะ หวานมาก
เอ๊ะ ใส่หน้ากากอะไป แล้วเขาจะดัง
ไปหาจิพะ
เตอร์ไปทุ่มมาใส่หน้ากาก พูดนะพี่ทุ่มจะไปพูดนะตรงนี้
ไป
เออสวยงามแล้ว
อุ้ย
ก่อนทอดมันโกน
หน้ากำ คงจะถ่าย
แต่ก่อนทอดโกนนี่คือหมูโกน
ใช่แต่ก่อนทอดกัว
นี่คือลำดวนผ้าทอ
นี่คือลำดวนผ้าทอ
สวยงาม
สวยงาม ไปไหน
เออ
คือจูโด
อ๋อ ได้เลยนี่ กินอะไร จะกินอะไรก็กินเอา
เหนื่อย เฮ้ย เฮ้ย จะเก็บของไปทำไม เอาโกโก้มา
ค่ะ มาได้ค่ะ ค่ะ
แอะ ขม
พอดีเนาะ
เธอเอาของปีมา ไปไหน
ผักมันมาได้อะ ก็ต้องรอเดือนเนาะ
อุ้ย โอ้ย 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 กาวางหั้นกะ อย่างไปตังปุ้นดูอะ บ๊ายบาย
ไปปุ้น ไปปุ้น
เออ ไปปุ้นไป ไปปุ้นไป ไป ไปกะ อ้าว หยิบผิด ไป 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 ไปไหน โดดลงไปเหรอ โดดได้เหรอ
โดดบ่ได้ มันสูง
หลบดอก หลบพอด ไปละหนี ไปตางนี้ไป นี่เนี่ย น่า
ไปบ่ได้ น้องจะตก เอา เอา
น้องบ่ตกแหละ
เดี๋ยวไปถ่ายไปขอจะมา
ฮะ เดี๋ยวผมลงไปก่อนเนอะ นี่ครับ น้องบ่ได้ปะ ผมย่างมาแล้วน้องมันก็มา เอ้ย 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 โอ้โห กลับละ
ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ ไป ไปตางปุ้นเหรอ
ไปตางปุ้น เนย
เดี๋ยวเปิดหน้าเดี๋ยวไปหาเนี่ย โอ้ กำกำหน้ามากำหมด
<laughs>
จะหักขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้ก่อ ฮอดเกง ออกกำ
นั่น
กำก็ บ่หัน บ่เหินหยังอะ
เดี๋ยวลงได้ก่อน เอาขึ้นกัน เดี๋ยวลงได้เหรอ ลงไปกะ ทำไมฮะ
เฮ้ย น่ากลัว
ทำไปได้ก่อน
น่ากลัว ไปนั่งนู่นกัน โอ้
ไปเลย ไปได้ก่อน เอาไปเลย เอาไปเลย
สวยงาม
โอ้ ป๋า
บ่มีแหละป๋า
ป๋าไหน
เอ้ย จะตก
มันนี่
ไหนป๋า
มันจู้เอา
บัดนี้ระวังตกนะลูก
คือจูดู
โอ้ โอ้ หัวกะหัก โอ้ เนาะ
ห่อเจ็บไปเลย
น้ำน่ะ ของแม่บ่ล้ำอัน
ของแม่บ่ล้ำเลยเนาะ มันขม บ๊ายบาย สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย